สวัสดีครับ ผมนายวิทยาพร มลิวัลย์รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่แปดสามอ่า section ที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่า checkpoint ที่หนึ่งนะครับ ก็จะสร้างโมดูลนะครับ แล้วก็กำหนดอ่าค่า พารามิเตอร์นะครับ ก็ตัวแปรที่ใช้ก็จะมี clock สวิตช์หนึ่งสวิตช์สองสวิตช์สามแล้วก็ buzzer นะครับ ก็แล้วก็กำหนดให้ clock เป็น clock สวิตช์หนึ่งสวิตช์สองสวิตช์สามเป็น input นะครับ แล้วก็ output เป็น buzzer นะครับ ก็ตัวแปรก็จะกำหนดตามนี้นะครับ แล้วก็พารามิเตอร์ของค่าตัวแปรเสียงที่ใช้นะครับ ก็ สาม ตัวตามรหัสนักศึกษา สาม ตัวท้ายนะครับ ก็ สี่ แปด สาม ก็ใช้ตามนี้เลยนะครับ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม นะครับ แล้วก็กำหนดค่า register ของ ตัวแปรแต่ละต่างนะครับ วัดครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเมื่อโปรแกรมเริ่มทำงานนะครับ ก็จะเช็คว่าสวิตช์ถูกกดหรือไม่นะครับ ถ้ากดก็จะเป็น logic ศูนย์นะครับ ก็จะให้ทำงานตาม ซาวเสียง ตามความถี่ที่กำหนดไว้นะครับ ถ้าสวิตช์หนึ่งถูกกดก็เป็นซาวหนึ่งสวิตช์สองเป็นซาวสองสวิตช์สามเป็นซาวสามนะครับ แต่ถ้าไม่ถูกกดก็ให้เป็นความ หนึ่งเฮิร์ตซ์นะครับ ก็ก็จะไม่ได้ยินนะครับ ถือว่า นะครับ ก็ต่อไปเคาน์เตอร์ก็จะทำการ ในการกำหนดค่าของอการ เล่นเสียงนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นตัวส่วนที่ output ของ buzzer นะครับ ก็ให้เป็นการ toggle ค่านะครับ ให้ปิดหรือเปิดเสียงนะครับ ครับก็ อันนี้ก็ได้ทำการ compile แล้วอัปโหลดโค้ดลงบอร์ดแล้วนะครับ ก็ จะมาดูที่บอร์ดนะครับ ครับ อันนี้ก็ จะเป็นความถี่อ่าสี่นะครับก็ นะครับ แล้วก็ แปดนะครับ แล้วก็สามนะครับ ก็จะเป็น นะครับ เดี๋ยวก็ลองวัดกับออสซิลโลสโคปนะครับ ก็ สี่นะครับ ก็ความถี่ที่กำหนดไว้เป็น สามสี่เก้าจุดสองสาม นะครับ ที่วัดได้ก็เป็น สามสี่เก้าจุดหนึ่ง นะครับ อ่า เลื่อนครับ ต่อไปก็แปดนะครับ จะเป็นความถี่ที่กำหนดไว้ก็ ห้าสองสามจุดสองห้า นะครับ จะวัดได้ ห้าสองสาม นะครับ จุดศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ ความถี่อ่าเลขสามนะครับ ก็เป็น สามสองเก้าจุดหกสาม นะครับ ที่วัดได้ก็ สามสองเก้าจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ ครับสำหรับ checkpoint ที่หนึ่งก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ